สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมจะมาสอนแบบเต็มเพลงเลยนะเห็นมุมสูงๆแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสอนแบบเต็มเพลงนะครับผมก็ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมจะมาสอนเต็มเพลงนะเป็นเพลงที่ เรียกว่าน่าสนใจอีกเพลงหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีคนขอทักทายเข้ามาว่าช่วยสอนหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันก็มีลูกสวนยากๆอะไรเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ฝึก เยอะเหมือนกันเลยนะเพลงนี้ยากเหมือนกันนะครับผมบอกยอมรับตรงๆว่ายากอยู่นะครับผมแล้วก็เป็นเพลงที่ เรียกได้ว่าโอ้โหแบบ นะครับผมติดหู ทำดนตรีออกมาได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ทั้งเสียงร้องเสียงดนตรีคืออะไรผมว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ลงตัวมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพลงถ้าเราเจอกันอีกนะครับผมเพลงนี้ผมจำชื่อผิดตลอดเลยนะ ถ้าเธอเจอฉันอีกนะผม <laughs> สลับไปถ้าเราเจอกันอีกครั้งอะไรโห มีชื่อเป็นสิบสิบชื่อนะคนเรียกผิดเรียกถูกนะครับผมเพลงนี้ถ้าเราเจอกันอีกของ Tilly Birds นะครับผมเป็นเพลงที่น่าสนใจอีกเพลงหนึ่งนะครับผมเรามาดูที่ ภาพรวมก่อนนะครับผม ก่อนที่ไปเจอภาพรวมนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับผมช่อง1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับผมทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับผมทั้ง3ช่องทางเลยเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆที่ผมจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังได้ทราบกันนะครับผมเกี่ยวกับกลองชุดนะครับผมโอเคมาที่ภาพรวมนะครับผมของเพลงถ้าเราเจอกันอีกของ Tilly Birds เพลงนี้นะครับผมความเร็วอยู่ที่ตัวดำประมาณ76นะครับผม76ก็ ไม่เร็วจนเกินไปไม่มีเดียมนะพูดผิดไม่ช้าจนเกินไปนะกำลังดีนะครับผม นะครับก็ท่อน A ท่อน A เป็นร้องกับเปียโนนะครับกับกีตาร์ นะครับผมแล้วก็มีท่อน B ท่อน B ก็ยังหยุดอยู่ท่อน B ไม่เชิงว่าหยุดนะแต่ตี แทมบูรีนนะครับผมเขียนว่าแทมบูรีนในจังหวะ2กับจังหวะ4ถ้าเราไม่มีเราก็ตี hi-hat แทน 1 2 3 4 ได้นะครับผม แล้วก็มาท่อนฮุกนะครับผม ท่อนฮุกไปปุ๊บนะครับผม แล้วก็มาหยุดนะครับผมแล้วก็มาเข้าท่อน B dash ผมทำเป็น B dash นะครับเพราะว่ามันจะเข้าท่อนฮุกต่อนะครับผม แต่ท่อน B dash เนี่ยก็จะมีกลองมีอะไรอยู่นะ แล้วก็มาท่อนฮุกนะครับผมท่อนฮุกเสร็จปุ๊บนะครับผม เป็นท่อนแยกนะครับผมเพลงนี้มีท่อนแยกนะผมเขียนว่าท่อน C นะครับผม ท่อนแยก นี่เป็นแบบ เขาเรียกว่า จุดไคลแม็กของเพลงนี้ดีกว่าแบบถ้าเป็นหนังก็เหมือนแบบ ไคลแม็กมาแบบเอ้ยตื่นเต้นหน้า ติดตามหน้าอะไรปุ๊บปุ๊บนะครับผมแล้วก็มา เข้าท่อนเปียโนกับคอรัสเนี่ยก็หยุดยาวๆไปแล้วก็มา ท่อนฮุกนะครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ จบแค่นี้เองนะครับผม ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับผม เราไปดูรายละเอียดทีละ ท่อนทีละท่อนเลยนะครับผมจริงๆแล้วเพลงนี้นะครับผมพูดอย่างนี้ไปก่อนนะเพลงนี้หลายๆคน ผมแกะเป็น 4-4 นะครับผมก็คือ1ห้องมี4จังหวะหลายๆคนอาจจะแกะเป็น 2-4 หรือหลายๆคนอาจจะแกะเป็น6 8 12 8 ก็มีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราลอง คือจังหวะทั่วๆไปอ่ะ ท่อนฮุกเนี่ยนะ ได้เจอกันอีกสักครั้ง ตีอย่างเงี้ยแต่ว่าท่อนส่งเนี่ยจะเป็นแบบ3พยางค์6พยางค์หมดเลย อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมัน ตีธรรมดาแต่ส่งเป็น6พยางค์มันก็เลยจะแบบ อารมณ์แปลกๆถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วเพื่อนๆลองตีแบบเขาเรียกว่า shuffle แทนจังหวะธรรมดาเนี่ย มันก็จะโอ้ดูเข้ากันแล้วน่าสนใจไปอีกแบบเหมือนกันนะครับ หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถาม จำฉันได้อยู่หรือเปล่า คิดถึงอะไรประมาณนี้แต่ผมคิดว่าก็ เขาก็คงจะ โยนคือภาพรวมของดนตรีมันโยนเลยนะเขาเรียกว่าจังหวะพวก shuffle หรือ สวิงแจ๊สพวกอะไรพวกนี้นะมันจะเป็นแบบจังหวะโยนจิกจิกโจ๊จิกจิกเพราะฉะนั้นเวลาลูกส่งต่างๆเนี่ยเพื่อนๆพยายามนึกให้มันเป็นแบบอารมณ์เหมือนจังหวะแจ๊สแก๊ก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  แก๊กอย่างนี้นะเหมือนรถไฟนะชึกกระฉักกระชึกกระฉักอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราตีได้ feel ได้อารมณ์มากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็ลองไปนึกตามเวลาเราเล่นเพลงนี้แล้วกันนะครับผม โอเคภาพรวมไปแล้วนะครับผม ท่อน A ไม่มีอะไรเลย จากวันนั้น ที่เธอเดินไปจากฉันนะครับผม A มาเลยหยุดยาวๆนะครับผมรินน้ำ ปานะนะครับผมผสมกันกับโซดาเสร็จพอดีนะครับผมได้ดื่มกินในท่อน B เอาไม้กองหนีไว้ที่จักรแล้แล้วก็ตี hi-hat ได้ <laughs> ท่อน B มาจังหวะ2กับจังหวะ4นะครับผมคือแทมบูรีนสามารถตี hi-hat แทนได้ one two three four นะครับผมแต่ก่อนจะเข้าท่อนฮุก ผมเขียนเป็น6 4ก็คือมี6จังหวะ นะครับผมใน1ห้องนะใน1ห้องเฉพาะห้องนี้ห้องเดียวนี่แหละทั้งเพลงเนี่ยมี6 4ตรงนี้ตรงเดียวเลยนะครับผมว่ามันมี6จังหวะ มันก็ต้องนับแบบนี้นะครับผม ท่อนนี้เล่นยังไง ท่อนนี้จังหวะที่1 1จังหวะที่2หยุด2จังหวะที่3กับจังหวะที่4มันเป็น3พยางค์ ตัวดำ3พยางค์ตัวดำนะครับผมผมจริงๆผมเคยสอนไปแล้วเกี่ยวกับ3พยางค์6พยางค์อะไรพวกนี้เพื่อนๆย้อนดูแบบละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับได้นะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆในนี้ด้วย3พยางค์ตีไง นะครับผม3พยางค์ ตัวดำ1 2 1 2 3ตีให้ได้3ครั้ง1 2 3 1 2 3 อย่างนี้นะ คราวนี้เราลองจังหวะที่1 2 3 4ก็คือ ลงฉาบจังหวะที่1ใช่ไหม หยุดจังหวะที่2แล้วก็จังหวะที่3กับจังหวะที่4เป็น3พยางค์ตัวดำ snare tom 1 tom 2ลองดูนะครับผม อย่าไปไปด้วย3ป้าย โต เพื่อนๆซ้อมอย่างนี้ก่อนโตตึง จังหวะโต๊ะลงพร้อมอย่าไปเนี่ยโต๊ะตึง โต๊ะ ตึง ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จังหวะที่5กับจังหวะที่6จะเป็น6พยางค์นะแต่6พยางค์เนี่ยนะครับผม6พยางค์คืออะไรครับ6พยางค์คือ1จังหวะตีได้6ตัวโน้ต1 2 3 4 5 6 6เพื่อนๆก่อนจะซ้อมเพลงนี้เพื่อนๆอาจจะ ซ้อม3พยางค์กับ6พยางค์ก่อนนะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1จังหวะเล่นให้ได้6ตัวโน้ตนะครับผมคราวนี้เรามาดูนะเรามาวิเคราะห์ตามตัวที่มันหยุดด้วยเลยนะตามปะจุดตามอะไรด้วยนะ ปุ๊บ เราเจอ6พยางค์ปุ๊บเนี่ยตัวแรกเราเจอ หยุดคาเบ็ด1ชั้นก่อนเลยหยุดคาเบ็ด1ชั้นถ้าเรานึกภาพตาม คาเบ็ด1ชั้น1ตัวเท่ากับคาเบ็ด2ชั้นกี่ตัวครับ2ตัวเพราะฉะนั้น1กับ2ไปแล้วใช่ไหมครับหยุด1 2เนี่ยหยุดไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะมาเล่น snare ในจังหวะที่3 3มันเป็นอะไรครับคาเบ็ด2ชั้นเพราะฉะนั้น ต้องเล่นจังหวะ4ต่อเลยเพราะมันแค่ตัวเดียวไงคาเบ็ด2ชั้นใช่ไหม3 4จังหวะที่4เป็นยังไงครับเป็นคาเบ็ด1ชั้นปะจุดเพราะฉะนั้นคาเบ็ด1ชั้น1ตัวเท่ากับคาเบ็ด2ชั้น2ตัวปะจุดก็คือบวกไปอีกครึ่งหนึ่งของตัวมันเองก็คือคาเบ็ด1ชั้นคาเบ็ด2ชั้นอีก1ตัวเป็นคาเบ็ด2ชั้น3ตัวเลยนะถ้าโน้ต คาเบ็ด1ชั้นปะจุดเพราะฉะนั้นก็เป็น1 2 3 4 3 4 1 2 3 4แล้วก็มา จังหวะที่6เนี่ยก็เล่นยังไงครับ1 2 3 4 1 2 3 4มันเหมือนกันอะถูกไหมแต่ว่า แค่ไอจังหวะที่5เนี่ยมันเป็นตัวหยุดก่อนแค่นั้นเอง1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6คราวนี้ลอง ห้องเนี้ยห้องเดียวก่อนเข้าท่อนฮุก ว่า two three เหมือนที่ผมอธิบายไปไหมมันจะเหมือน รถไฟอ่ะจิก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  นะ โอเคครับพอท่อนฮุกนะครับผมท่อนฮุกเป็นยังไงนะครับผมท่อนฮุกก็ตีธรรมดานะครับผม1และ2และ3และ4และ ธรรมดาเลย ดูด้วยนะห้องที่2ไม่เปิด hi-hat นะครับห้องที่3ก็ตีธรรมดา ห้องที่4 1นะ3ห้องต่อกันเลยเหมือนเดิม พอครบแล้ว8ห้องก็หยุดนะครับไปหยุดไป4ห้องนะครับผมแล้วก็ห้องที่5ก็เป็น bass drum ห้องที่5กับห้องที่6เป็น bass drum ตัวดำ แล้วก็หยุดนะครับผมก่อนจะเข้าท่อน B แดดนะครับผม2จังหวะจะเป็นรัวไลท์ ท่อน B ไม่มีอะไรมากเป็นตัวดำนะครับตัวดำก็คือ hi-hat 1 2 3 4 bass drum อยู่จังหวะที่1กับ3 snare 2กับ4แต่ห้องที่4จะมีในจังหวะแรกของจังหวะ4 5 6 7ห้องที่8นะครับผมคราวนี้ลูกส่งก่อนเข้าท่อนฮุกอีกรอบนึงเนี่ยฮุกรอบที่2เนี่ยจะเป็น4จังหวะนะครับผมจะคล้ายๆกันนะครับผมจะคล้ายๆกันแต่ว่า1 2 3 4ก็คือทั้ง4จังหวะจะเป็น6พยางค์หมดเลยเป็น6พยางค์หมดเลยดู ว่าเล่นตรงไหนบ้างนะครับผมเป็น 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4อย่างนี้เลยนะครับผมลองดูนะครับผมลองดูช้าๆ7กับ8ไม่มีใครแทนที่เธอได้ อย่างที่ผมบอกไปให้เพื่อนๆนึกตามโต๊ะโต๊ะตุงตุงโต๊ะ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  มันจะทำให้เราตีง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมมาลองไปฝึกดูแล้วกันนะจะช้านะครับผมจะช้า มันจะคล้ายๆกันแทบจะทุกที่อ่ะมันจะอารมณ์ประมาณจิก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 อย่างนี้แหละนะครับผมฮุกรอบที่2เนี่ย จะเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนเป็นไลน์แค่นั้นเอง ส่วนลูกทรง ในห้องที่ 4 กับห้องที่ 8 เนี่ยจะเป็น 6 พยางค์นะไปดูห้องที่ 4 ก่อนห้องที่ 4 จะตีเป็นยังไง 1 2 3 4 5 6 1อย่างนี้แล้วก็เล่นต่อห้องที่ 8 จะตียังไงนะครับผมเพื่อนๆ ฝึกมาแล้วตั้งแต่แรกใช่ไหมคือ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6คราวนี้ห้องที่ 8 จะตีเป็น 1 ใช่ไหม1 2 3 4 5 6ห้องที่ 8 จะตีแบบนี้นะครับผม แล้วก็เข้าก่อนจะเป็นท่อน C นะครับผมก่อนจะเป็นท่อนแยกเนี่ยนะครับผมตรงนี้ผมเคยทำคลิปสอนแยกไปแล้วนะครับผมจะตีเป็นยังไง เว้นเว้นติดติดเว้นเว้นติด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 คราวนี้เรามาดูคลิปนี้ไหนๆมันก็ยาวแล้วนะครับผมเรามาดูว่า มันจะเล่นยังไงแบบไม่พูดคำว่าเว้นเว้นติดติดอ่ะ มันจะตีเป็นยังไงครับ 1 2 3 4 5 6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  1ประมาณนี้ คราวนี้ลองดู 2 ห้องก่อนเข้าท่อน C เห็นไหมครับ เพื่อนๆต้องฝึกช้าๆก่อนนะ นะครับผมถ้าให้จำให้ได้ก็คือ ไปทอม1ไปทอม2ไปทอม1ไปทอม2ไป floor tom bass drum snare ครับผมท่อน C 1และหยุด3 4แล้วก็1และหยุด ห้องที่3จะมี ส่งแล้วก็มีเล่นด้วยนะครับผมเป็น 1 E and a 2 E and a 3 E and a 4 E and a แค่นี้เองนะแค่นี้เองนะครับดูให้ดี bass drum นะครับผม ห้องที่4เขาเนี้ยห้องเมื่อกี้ห้องที่3ใช่ไหมห้องที่4ห้องที่4ก็ตีมาก่อน1และแล้วก็อะไรครับ6พยางค์2 3 4เนี่ยเป็น6พยางค์หมดเลยก็คือเป็นเริ่มจาก snare snare แล้วก็ทอม1แล้วก็ทอม2แต่ว่า snare กับทอม1จะคล้ายๆกันก็คือตี4ครั้งแล้วก็ bass drum อีก2ครั้ง1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6แต่ floor tom เอ้ยแต่ทอม2จะตีแค่3ครั้ง1 2 3 4 5 6ลองดู ห้องที่3กับห้องที่4นะครับผมของท่อน C ประมาณนี้ คราวนี้มาห้องที่5กับห้องที่6จะคล้ายๆกัน ห้องที่5เนี่ยก็จะเป็นพามพามก่อนเหมือนเดิมแต่ว่า จังหวะที่3จังหวะที่2 3 4เนี่ยจะคล้ายๆกันกับก่อนเข้าท่อน C อ่ะ สัดส่วนเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนแค่ลูกเฉยๆเปลี่ยนแค่ใบเฉยๆว่าจะตีตรงไหนบ้างนะครับผมก็ตีเป็น พอ ห้องที่6แล้วก็มาเป็น6พยางค์1 2 3 4 5 6แล้วก็มา1 2 3 4 5 6ลองดูห้อง ที่5กับห้องที่6ของท่อน C คราวนี้เนี่ยห้องที่7กับห้องที่8เป็นยังไงครับมันจะเป็นส่วน ห้องที่7เนี่ยจะตี ฉาบกับ bass drum เป็น1และ2และ3และ4 snare อยู่ที่2กับ4แล้วก็เป็นสัดส่วน แค่นี้เองนะครับผมเปียโนคอรัสอยู่ยาวๆไป6ห้อง7กับ8ก่อนเข้าท่อนฮุกรอบสุดท้าย เป็นย้ำค่อยๆ crescendo ขึ้นเห็นไหมครับเครื่องหมายนี้คือ crescendo วง crescendo นี่แหละค่อยๆ crescendo ขึ้น ตียังไง จังหวะนี้1กับจังหวะที่2จังหวะที่3 6พยางค์ จังหวะที่4 3พยางค์ ลองต่อกัน7กับ8แล้วก็เข้าท่อนฮุก ท่อนฮุกก็จะคล้ายๆเดิมเป็น ride แต่ว่ามี bass drum เพิ่มขึ้นมา นิดหน่อยเป็น1ห้องที่2ห้องที่3เหมือนเดิม ห้องที่4ห้องที่4ลูกทรง ห้องที่8ห้องที่8เนี่ย6พยางค์2ตัว1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ตามนี้ ปึ๊บ แล้วก็มา ช่วงท้ายนะครับช่วงท้าย หลังจาก6พยางค์ snare กับฉาบจะลงในจังหวะ ตก bass drum กับ ride จะเล่นจังหวะยก1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ พอห้องที่5กับห้องที่6เนี่ย bass drum มาตลอดนะครับ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ นะครับผม แล้วก็จบแค่นี้เองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมถ้าเราเจอกันอีกของ Tilly Birds นะครับผมเพลงนี้โอ้โห อย่างที่บอกไปว่ามันก็ยากอยู่นะครับผมมันอาจจะด้วยเราไม่คุ้นที่เป็นตีจังหวะธรรมดาแต่ว่าลูกส่งจะเป็น ถ้าเขาพูดก็คือ ตี pattern ธรรมดาแต่ลูกส่งเป็น อัตราพิเศษนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพยายามฝึก6พยางค์ นะครับผม ตะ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 ให้นึกถึงรถไฟตะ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  คือถ้าเล่นพอไปเล่นจริงๆแล้วเล่นไม่ได้ก็คือ มั่วๆไปเลยแต่ว่าให้ลงจังหวะแล้วก็เป็น6พยางค์แน่ก็ดูเท่แล้วนะฮะโอ้โหก็ถ้าใครอยากจะให้สอนเพลงไหนแบบเต็มๆแบบนี้อีกหรือจะให้สอนแบบสั้นๆนะครับผมหรืออยากจะให้พูดเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเนื้อหาสาระของ กลองชุดนะครับก็สามารถ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมหรือทักทายมาได้ที่เพจ Facebook นะครับผม1นาทีตีกลองได้แล้วก็ทั้ง3ช่องทางก็คือเพจFacebook TikTok YouTube นะครับผมก็มีหลากหลายคลิปเลยที่ผมทำสอนไว้ก็อย่าลืมไปติดตามดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ